สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน คนที่ทำธุรกิจมีแนวโน้มที่ดีค่ะ ธุรกิจหรือกิจการของคุณกำลังจะสร้างผลกำไรให้ผลตอบแทนที่ดี มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตัวคุณเองสามารถบริหารจัดการงานของคุณได้เป็นอย่างดี สามารถควบคุมดูแลลูกน้อง หรือคนในทีมให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ตัวคุณควรที่จะมองหาลู่ทางใหม่ๆ สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ หาหนทาง หาทางพัฒนางานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ อย่ายึดติดกับความสำเร็จเดิมๆค่ะ แล้วอนาคตในเรื่องของการงานของคุณจะโดดเด่นมากค่ะ การเงิน ช่วงนี้อาจจะฝืดเคือง ต้องหมุนเงินอยู่พอสมควร อาจจะมีภาระหนี้สิน หรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอยู่ ต้องค่อยๆแก้ไปทีละนิดนะคะ ถ้าการเงินมีความลำบากอยู่ อดทนไปก่อนค่ะ อีกไม่นานมันจะดีขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับคนที่แอบคุยหลายคน เป็นช่วงที่ต้องระวังเป็นอย่างมากค่ะ เพราะอีกฝ่ายอาจจะเกิดความระแวง จนทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ตามมาได้นะคะ ส่วนคู่ไหนที่มีปัญหากันก่อนหน้านี้ ช่วงนี้ล่ะค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีสำหรับการพูดคุยกัน และปัญหาต่างๆจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ความรักสำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามาพูดคุยใหม่ๆค่ะ อาจจะเป็นรักต่างวัย น่าสนใจบ้าง ไม่น่าสนใจบ้าง ก็ให้คุณบริหารเสน่ห์ได้เลยค่ะ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะ แต่ถ้าในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณบอกว่าคุณคุยอยู่คนเดียว ไม่ได้คุยกับคนอื่น ก็ให้ระวังไว้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะคุยกับหลายคนได้เช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังเรื่องของการยกของหนัก การใช้แขน โดยเฉพาะคุณผู้หญิงค่ะ ที่ถือกระเป๋าค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเยอะ ถ้าใครเริ่มมีปัญหาปวดแขนปวดบ่า ถึงเวลาต้องเคลียร์กระเป๋าของตัวเองแล้วนะคะ ในเรื่องของโชคลาภ ให้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่จะช่วยคุณได้ และให้ซื้อแบบกระจายนะคะ ซื้อแบบกระจายจะมีโอกาสถูกได้มากกว่านะคะ